ฐานะที่แท้จริงของพระเอกก็เลยได้เปิดเผยมาค่ะว่าเอาตกลงแล้วพ่อของหนานหนานเป็นขุนพลอี้หรือว่าเป็นองค์ชายอุ้ยหยางกันแน่ทำให้นางเอกอะตกลงไปที่หุบเขานะคะแล้วพระเอกก็เลยต้องออกไปตามตัวตามหานางเอกที่ก้นเหวนั่นเองแล้วก็ดันจับโปะได้เนอะว่าทางนางเอกเป็นเพราะความทรงจำเสื่อมแน่ๆเขาก็เลยพยายามที่จะมาหาความจริงให้ได้ว่าตกลงแล้วใครกันเป็นพ่อของหนานหนาน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Khun Nuchie แล้วนะคะ วันนี้เลยเนอะก็จะมาต่อนะคะ สปอยกับซีรีส์เรื่องอลหม่านรักหมอหญิงชิงลั่วค่ะ ของ EP 5 ถึง EP 9 กันเลยค่ะ เตรียมไปฟังกันเลยดีกว่า เย้ เดี๋ยวก่อน ใครที่เข้ามาฟังแล้วนะคะ ครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครที่เข้ามาฟังมากกว่า 1 คลิปแล้วอะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่นุชมาอัปเดตการสปอยซีรีส์นะคะ ที่แบบว่าขึ้นอันดับ1ในเมืองไทยเนาะ ถ้ายังไงก็ไปฟังกันเลยดีกว่า โอเค มาต่อกันตอนที่ EP ที่แล้วนะคะ ที่นุชได้บอกว่าหนานหนานนะคะ หรือว่าชิงหนานนะเขาได้แอบหนีเข้ามาในเมืองหลวงกับตัวพระเอกนะคะ หรือว่าทางองค์ชายอุ้ยหยางนั่นเอง ทีนี้พอหนานหนานได้เข้าไปอยู่ในจวนขององค์ชายอุ้ยหยางใช่ไหม ฐานะที่แท้จริงของพระเอกก็เลยได้เปิดเผยมาค่ะว่าพระเอกอ่ะไม่ใช่จอมโจรเด็ดบุปผานะคะ แต่ว่าเป็นองค์ชายอุ้ยหยางแห่งเมืองหลวงนั่นเอง และตัวนางเอกนะคะ หรือว่าหมอหญิงชิงลั่วเขาก็ได้ตามนะคะ มาจับตัวชิงหนานนะถึงในจวนแล้วก็ได้รู้ความจริงด้วย พระเอกนะคะเขาก็เลยได้เปิดใจกับทางนางเอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากจะโกหกนางเอกนะ ที่เขาอ่ะต้องปลอมตัวเป็นโจรจอมโจรเด็ดบุปผาแล้วก็เข้าไปร่วมงานชุมนุมหมอเทวดาครั้งนั้นนะเป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะเจอกับหมอปีศาจเพื่อที่จะได้มารักษาองค์ชายรองนะคะ หรือว่าน้องชายของเขานั่นเอง เพราะว่าน้องชายของเขาอ่ะมีอาการที่เหมือนกับคนไข้หญิงที่นางเอกรักษาไปตอนนั้น นางเอกนะก็เลยได้ตามพระเอกนะคะ เข้าไปในวังเพื่อไปดูองค์ชายรองหรือว่าองค์ชายเยี่ยหาวหลานนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาทำไมถึงได้นอนสลบไปแล้วก็มีอาการเหมือนกับคนไข้หญิงที่นางเคยรักษาจริงหรือเปล่า พอนางได้จับชีพจรของทางองค์ชายหาวหลานเนาะก็ได้เจอว่าเขามีอาการที่คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียว เพราะว่าชีพจรของทางองค์ชายรองอ่ะมีความผิดปกติอยู่ นางก็เลยพยายามที่จะสืบสาวหาความเป็นจริงให้ได้นะคะว่าจะใช้ยาตัวไหนเพื่อมารักษาองค์ชายเย่หาวหลานได้ ส่วนทางสำนักซิลลั่วเนื่องจากพ่ายแพ้จากการแข่งขันแบบการรวมตัวของหมอเทวดาครั้งนั้นใช่ไหมทำให้เขาไม่สามารถที่จะฉกชิงเคล็ดวิชา ลับสุดยอดของวิชาเสินหนงจากตัวนางเอกมาได้นะคะ ครั้งนี้เขารู้นะคะว่านางเอกกำลังจะเข้าไปที่เมืองหลวงเขาก็เลยได้แอบตามตัวนางเอกเข้าไปที่นี่ด้วย เพื่อจะได้ไปชิงสุดยอดเคล็ดวิชาเสินหนง และเขาก็ได้สืบมาจนรู้ว่านางเอกได้มาอยู่ในจวนขององค์ชายอุ้ยหยาง และก็ได้มีเคล็ดวิชาเสินหนงอยู่กับตัวเองด้วย ทีนี้มาถึงตอนที่นางเอกนะคะ เริ่มทำการรักษาองค์ชายรอง เขาได้ให้องค์ชายรองกินยาตัวเดียวกับที่นางเคยใช้ทำการรักษาคนไข้คนก่อนนะคะทำให้ชีพจรของตัวองค์ชายรองก็ฟื้นสติขึ้นมาดีขึ้น แต่คนร้ายของสำนักซิวลั่วก็ได้แอบปลอมตัวเข้ามาในวังนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนกำยาน แล้วในกำยานนั้นน่ะ มันดันมีตัวยานะคะ ไประงับให้ยาที่นางเอกให้ทางองค์ชายรองไปไม่สามารถที่จะมีประสิทธิภาพได้ดีขึ้น เลยเป็นเหตุทำให้องค์ชายรองมีสภาพคล้ายกับคนตายนะคะ ไม่หายใจแบบไม่กระดุกกระดิกทีนี้ก็มาถึงตอนของขุนพลอี้หรือว่าขุนพลอี้ซิวหลิน ซึ่งเขาได้คบคิดกับทางสำนักซิวลั่ว แล้วพอเขารู้ใช่ไหมว่าสำนักซิวลั่วไปวางกำยานเพื่อที่จะได้ไปดักจับตัวยานะคะของนางเอกที่ให้กับองค์ชายรองไปแล้วให้มันมีประสิทธิภาพลดลง เขาก็เลยได้ทีแล้วก็ไปโบยความผิดให้กับนางเอกนะว่านางเอกทำให้องค์ชายรองเสียชีวิต แล้วตอนนี้เขาจะต้องตามนางเอกจับตัวเข้าคุกในคุกหลวงให้ได้แต่ทีนี้พระเอกเนอะเขารู้นะคะว่าเฮ้ยอาการของตัวน้องชายของเขามันดีขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว แล้วทำไมตอนนี้ถึงเป็นคนตายไปได้นะ พระเอกก็เลยได้สับเปลี่ยนนะคะ ให้นางเอกปลอมตัวเป็นทหาร แล้วก็แอบไปดูศพนะคะของน้องชายพระเอกทำให้ขุนพลอี้เขาได้จับตัวหมอหญิงปีศาจเข้าคุก ซึ่งเป็นแบบเป็นคนผิดตัวนั่นเอง ทีนี้พอนางเอกปลอมตัวมาเป็นทหารแล้วใช่ไหมพอเขาไปจับชีพจรของทางองค์ชายรอง ก็ได้เจอว่าชีพจรอ่อนแรงมาก และเขาจะต้องโดนยาพิษ นางเอกก็เลยพยายามทำการรักษาณตอนนั้น ทีนี้พอขุนพลอี้นะคะ รู้ว่าเขาจับตัวหมอหญิงปีศาจผิดตัวเขาก็เลยรีบตามมาที่จวนที่องค์ชายรองศพขององค์ชายรองวางไว้อยู่ใช่ไหม เขาก็มาเจอพระเอกกับนางเอกแล้วก็บอกว่าข้าจะต้องจับเจ้าเข้าคุกหลวงให้ได้ แต่พระเอกเขารู้ไงว่าเนี่ยเป็นแผนหลอกของทางขุนพลอี้แน่ๆเลย เขาก็เลยต่อรองกับทางขุนพลอี้นะว่าอย่าเพิ่งจับเขาครั้งนี้ เขาขอเวลาแค่1การทุบเท่านั้นนะคะ ในการรักษาองค์ชายรอง ถ้าเขาทำให้องค์ชายรองฟื้นขึ้นมาได้ เธอจะต้องยอมถอยทัพออกไป และตัวนางเอกในที่สุดเย้ finally นะคะ ก็รักษาองค์ชายรองจนองค์ชายรองฟื้นสติขึ้นมาได้ทัน ขุนพลอี้ก็เลยต้องยอมที่จะถอยทัพออกไป เรื่องคลี่คลายได้หลาย ๆ อย่างใช่ไหม ก็มาเจอฉากสวีทหวานของทางพระเอกกับนางเอกนะคะ เพราะว่าในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง พวกเขาก็ได้ทานข้าวร่วมกันนะคะ ระหว่างนั้นนานพระเอกกับนางเอก แล้วตัวพระเอกเองก็ได้ชวนนะคะนางเอกไปที่บนหุบเขาเพื่อจะไปดูพลุด้วยกันด้วย และเขาก็ยังได้มอบหยกหยกนึง ซึ่งทุกคนจำได้ไหมมันจะมีหยกหยกนึงที่นางเอกเคยเก็บไว้กับตัวเองมาก่อน แล้วเขาก็ได้บอกเพื่อนกับนางเอกว่าเนี่ยเป็นหยกที่เขาได้จากสามีเก่า ซึ่งเมื่อตอน7 ปีที่แล้วเป็นชิ้นเดียวที่ทำให้นางได้รู้ว่าเนี่ยเป็นสามีของนาง หยกอีกชิ้นหนึ่งก็มาอยู่กับทางองค์ชายอุ้ยหยางหรือพระเอกนั่นเองพอองค์ชายอุ้ยหยางมอบให้นางเอกนางเอกก็เลยเกิดความสับสนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะองค์ชายอุ้ยหยางเป็นสามีของนางหรือว่าใครกันแน่เพราะว่าตอนที่นางเอกอ่ะเจอขุนพลอี้ความทรงจำของนางเอกอ่ะได้กลับมานะคะแล้วก็ได้เจอว่าขุนพลอี้อ่ะเขาเป็นสามีของนางที่นางอ่ะได้แต่งงานกับทางขุนพลอี้เมื่อ7 ปีก่อนนางก็เลยเกิดความสับสนว่าอ้าวตกลงแล้วพ่อของหนานหนานเป็นขุนพลอี้หรือว่าเป็นองค์ชายอุ้ยหยางกันแน่แต่ไม่ทันจะได้คิดได้ไงเพราะขุนพลอี้ยังจะตามมาฆ่านะคะตัวพระเอกกับนางเอกพอเขายิงธนูไปที่นางเอกทำให้นางเอกอ่ะตกลงไปที่หุบเขานะคะแล้วพระเอกก็เลยต้องออกไปตามตัวตามหานางเอกที่ก้นเหวนั่นเองพอพระเอกนะ ตามนางเอกไปที่ก้นเขาและก็ได้ดูแลนางเอกพระเอกก็เกิดอาการบาดเจ็บเหมือนกันเนอะนางเอกก็เกิดอาการบาดเจ็บเขาก็เลยต้องพักกันอยู่ที่ก้นเหวก่อนนะก่อนที่เขาจะกลับมาที่จวนทีนี้พอพวกเขานะคะได้กลับมาที่จวนก็ถึงเวลาที่หนานหนานจะต้องเข้าสถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนนั่นเองแต่ว่าหนานหนานก็แบบมีความเป็นเด็กแสบเนอะเขาก็ยังคงต่อต้านพระเอกกับนางเอกนะ เขาก็ยังคงต่อต้านนางเอกนะว่าเขาไม่อยากจะไปโรงเรียนนะคะเขาอยากจะแบบไปเที่ยวเล่นแล้วก็ฝึกวรยุทธ์ให้เก่งเหมือนกับองค์ชายอุ้ยหยางเขาก็เลยแอบหนีไปที่สถานที่แบบว่าฝึกวรยุทธ์ขององค์ชายอุ้ยหยาง ก็เลยทำให้นางเอกอะไม่พอใจในตัวหนานหนานนะแล้วก็บอกว่าเกิดอาการงอนลูกชายตัวเอง เมื่อนางเอกอะเขารักษาองค์ชายรองได้แล้วใช่ไหมตัวฟาบานะคะหรือว่าฮ่องเต้ก็เลยได้พระราชทานนะคะราชโองการมาว่าแต่งตั้งให้นางเอกเป็นหมอหญิงประจำวังหลวงแล้วก็ยังได้มอบนะที่เป็นแบบเรือนชิงหนานให้กับนางเอกได้อยู่อาศัยอยู่ที่ในเมืองหลวงด้วย นางเอกก็เลยหนีออกจากทางจวนของทางองค์ชายอุ้ยหยางนะแล้วก็มาอยู่ที่จวนของตัวเองแต่ว่าพระเอกก็ไม่ยอมลดละนะในเมื่อพระเอกอะตกหลุมรักนางเอกไปแล้วอะเขาก็เลยได้ตามนางเอกไปที่จวนชิงหนานแล้วก็บอกนางเอกว่าข้าจะพาเจ้าไปที่ที่แห่งหนึ่งพอเขาได้พานางเอกไปที่แห่งหนึ่งแล้วปรากฏว่าที่แห่งนี้เป็นที่พระเอกอะเขาได้สร้างนะคะแล้วก็เป็นแบบว่าที่ที่มีสมุนไพรสามารถที่จะปรุงยาได้ไม่ว่าเขาจะทำยาอะไรหรือรักษาโรคตัวไหนอะมีสมุนไพรให้เลือกสรรแบบว่าเยอะมากคือสายเปย์สุดๆและแล้วก็ถึงงานวันชุมนุมสี่มณฑลซึ่งเป็นงานที่จะให้พวกบรรดาคุณชายขุนนางนะคะมาประลองยุทธกันใครที่ชนะได้ที่หนึ่งก็จะได้ถูกเลื่อนขั้นแล้วก็จะได้สามารถที่จะครองแคว้นได้ซึ่งใน งานนี้เนี่ยแหละขุนพลอี้ที่เขาอยากจะได้เคล็ดวิชาเสินหนงอ่ะเป็นเพราะว่าในเคล็ดวิชาเสินหนงอ่ะมันมีเคล็ดลับนะคะอย่างหนึ่งที่จะบอกว่ายาตัวไหนที่จะเพิ่มพลังให้เขาอ่ะมีพละกำลังที่แข็งแรงแล้วก็ต่อสู้กับทางองค์ชายอุ้ยหยางได้เพราะถ้าเกิดเขาไม่มียาตัวเนี้ยตอนเนี้ยเขาก็ยังมีพละกำลังที่ไม่สามารถที่จะสู้กับทางพระเอกได้นั่นเองและเพราะงานนี้นั่นเองก็เลยทำให้ทางขุนพลอี้ร่วมมือกับทางสำนักซิวลั่วเพื่อที่จะได้ไป หาเคล็ดวิชาเสินหนงจากทางนางเอกแต่เป็นเพราะว่าตอนที่เขาอะพยายามที่จะฆ่าองค์ชายรองแล้วก็โบยไปให้ความผิดให้กับนางเอกอ่ะเขาทำไม่สำเร็จการแข่งขันครั้งนี้องค์ชายรองก็เลยต้องพ่ายแพ้ให้กับทางพระเอกไปในรอบแรกนะทำให้ทางขุนพลอี้อ่ะก็เกิดอาการแบบว่าบาดหมางแล้วก็แค้นกับทางพระเอกมากเพราะว่าแทนที่เขาจะชนะรอบแรกเนาะกลายเป็นว่าพระเอกอ่ะชนะไปนั่นและอย่างที่นุชบอกเนอะว่านางเอกอ่ะความทรงจำกลับมาส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วเขาจำได้ว่าขุนพลอี้อ่ะเป็นสามีที่เขาแต่งงานเมื่อ7 ปีที่แล้วเขาก็เลยอยากที่จะเข้าไปใกล้ชิดกับทางขุนพลอี้นะแล้วก็ไปสืบหาให้ได้ว่าตกลงแล้วใครกันแน่ที่จะเป็นพ่อของทางหนานหนาน ทีนี้ตัวนางเอกอ่ะมีเพื่อนที่เคยอยู่ในสำนักซิวลั่วแล้วตอนนี้หนีออกมาจากสำนักซิวลั่วแล้วอ่ะเขาสามารถที่จะใช้วิชาปลอมแปลงกายได้แล้วก็ปลอมเสียงได้เขาก็เลยปลอมให้นางเอกอ่ะกลายเป็นฮูหยินหลานหลานหรือว่าเป็นฮูหยินในของทางขุนพลอี้นั่นเองพอนางเอกอ่ะปลอมตัวเป็นทางฮูหยินหลานหลานแล้วใช่ไหมนางมีเวลาแค่1ชั่วยามเท่านั้นเพราะถ้าเกิดว่ายาหมดฤทธิ์แล้วนางก็จะกลับมาเป็นของตัวของตัวเองแล้วถ้าเกิดว่าหนีออกจากกระโจมของทางขุนพลอี้ไม่ทันอ่ะนางจะต้องถูกจับทีนี้พอนางอ่ะถูกปลอมแปลงตัวมาเป็นฮูหยินหลานหลานแล้วใช่ไหมนางได้เข้าไปในกระโจมของขุนพลอี้แล้วก็ได้เลยรู้ความจริงว่าขุนพลอี้บอกว่าเจ้าอ่ะปรุงยาเสร็จหรือยังซึ่งนางก็เลยได้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยไอยาตัวเนี้ยมันเป็นยาที่แบบว่า ทางขุนพลอี้อ่ะจะปรุงยาเพื่อที่จะมาเพิ่มพละกำลังให้กับตัวเองและนางก็ยังได้ถามทางขุนพลอี้ไปด้วยว่าเมื่อ7 ปีที่แล้วอ่ะเขาจำได้หรือเปล่าว่าเขาได้แต่งงานกับทางชิงลั่วไปซึ่งทางขุนพลอี้ก็ได้บอกความลับไปเนอะว่าเขาแต่งงานกับทางชิงลั่วก็จริงแต่ว่าเขาอ่ะถูกจับให้แต่งงานเขาไม่ได้อยากจะแต่งงานกับทางชิงลั่วเลยแถมเขาอ่ะยังไม่เคยเข้าร่วมหอกับทางนางเอกด้วยนางเอกก็ได้เลยได้รู้ความจริงเนอะว่าเฮ้ยขุนพลอี้อ่ะไม่ได้เป็นพ่อของทางชิงหนาน ทีนี้มันกำลังจะถึงครบ1ชั่วยามแล้วใช่ไหมนางเอกพยายามที่จะสลัดหลุดออกจากขุนพลอี้ให้ได้นะแต่ขุนพลอี้ดันสงสัยในกว่าว่าเสียงของนางเอกนะเนื่องจากเสียงของนางเอกกำลังจะกลับคืนมาเป็นเสียงของตัวเองแล้วใช่ไหม แต่โชคดีที่พระเอกรู้แผนการของนางเอกทันเขาก็เลยได้เข้ามาในกระโจมของทางขุนพลอี้แล้วก็บอกว่าเขาต้องการที่จะคุยความลับสุดยอดของทางขุนพลอี้ขอให้ทางคุณหญิงหลานๆออกไปก่อน ทีนี้พอทางคุณหญิงออกไปแล้วใช่ไหมทางพระเอกพอได้ช่วยนางเอกแล้วเขาก็เลยได้คุยกับทางขุนพลอี้แล้วก็ได้รีบออกมา พอเขาเดินออกมาใช่ไหมกับสวนกับทางฮูหยินหลานหลานตัวจริงแล้วพอฮูหยินหลานหลานนะเข้าไปในกระโจมของทางขุนพลอี้เขาสองคนได้คุยกันก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมีคนปลอมตัวมาเป็นฮูหยินและเขาก็ได้รู้ด้วยว่าคนคนนี้จะต้องเป็นชิงลั่วแล้วก็ดันจับโปะได้เนอะว่าทางนางเอกเป็นเพราะความทรงจำเสื่อมแน่ๆเขาก็เลยพยายามที่จะมาหาความจริงให้ได้ว่าตกลงแล้วใครกันเป็นพ่อของหนานหนานแล้วพอพระเอกอะได้ช่วยนางเอกออกมาทางกระโจมของขุนพลอี้ทันใช่ไหมพระเอกก็เลยรีบไปหานางเอกที่จวนชิงหนานนะแล้วก็ไปบอกนางเอกว่าเธอไม่ควรที่จะทำอย่างนี้นะอย่างนี้มันเสี่ยงเกินไปถ้าเกิดว่าเขา ไปช่วยนางเอกไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นมาถ้าเกิดฮูหยินหลานตัวจริงอะได้เข้าไปในกระโจมและดันเป็นเจอแบบฮูหยินตัวปลอมอะเธอจะต้องถูกจับแน่ๆทางนางเอกก็เลยบอกว่าก็คือขอบคุณทางพระเอกอะที่มาช่วยแล้วก็ต่อไปเขาก็จะไม่ทำอะไรถึงเสียอย่างนี้อีกแล้ว ในส่วนของทางขุนพลอี้กับฮูหยินใช่ไหมก็ยังไม่ยอมลดละนะเขาก็ยังที่จะคิดแผนชั่วเนาะได้ปล่อยยาพิษนะให้ชาวบ้านนะติดพิษแล้วก็กลายเป็นแบบว่าเป็นไข้หวัดไข้รากสาดน้อยอะแล้วก็ให้ฮ่องเต้อะพระราชทานพระราชโองการให้กับหมอหญิงปีศาจไปรักษาคนในหมู่บ้านในเมืองหลวงเนาะให้หายจากไข้รากสาดอะภายใน3วันซึ่งแบบโหเวลากระชั้นชิดมากนางเอกก็เลยเครียดมากเลยเนาะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเขายังไม่รู้เลยว่าโรคเนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วจะรักษาได้ยังไงให้เวลาแค่3วันมันกระชั้นชิดเกินไปนะนางกับพระเอกอ่ะก็เลยตกลงกันว่าจะแอบเข้าไปในวังหลวงไปในหอสมุดที่มีบันทึกของไข้รากสาดของทางวังหลวงอ่ะเขาจะได้รู้ความลับด้วยว่าโรคเนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็มีการบันทึกไว้อย่างไรบ้างแต่ว่าเป็นเพราะว่าฮูหยินกับทางขุนพลอี้อ่ะเขาฉลาดไงเขาก็ได้วางกับดักเมื่อนางเอกอ่ะเข้าไปในหอสมุดก็เลยกลายไปว่ามีควันพิษในหอสมุดนั้นด้วยนะทางพระเอกพอโดนควันพิษก็เลยสลบล้มไปในหอสมุดนั้นเลย แล้วก็จะเล่าฉากสวีทของนางเอกกับพระเอกให้ฟังนะว่าใน EP ลืม EP 5 ถึง EP 9 อ่ะเฮ้ยมีฉากสวีทหวานของพระเอกกับนางเอกมากๆนะเนื่องจากพระเอกอ่ะตามตื้อนางเอกสุดๆเนอะแล้วก็ได้บอกนะคะพยายามที่จะแสดงความจริงใจกับนางเอกไปนะว่าเขาอ่ะรู้สึกยังไงกันแน่นะด้วยการที่แบบให้นางอ่ะมาอยู่ในจวนดูแลหนานหนานอย่างดีแล้วยังแบบได้มอบเรือนนะที่เป็นแบบเรือนสมุนไพรให้นางอ่ะไว้ใช้ได้ปรุงยาสารพัดแบบไม่ขาดมือเลยแล้วเขาก็ยังได้มอบหยกนะคะประจำกายของตัวเองซึ่งเป็นหยกคู่ที่นางเคยมีด้วยเนาะให้กับนางเอกไว้นางเอกก็พยายามที่จะสืบสาวหาความเป็นจริงนะว่าตกลงแล้วอะพระเอกอะเป็นพ่อของหนานหนานหรือเปล่าแต่พระเอกก็บอกไปเนอะว่าถึงเขาอะจะเป็นหรือไม่เป็นพ่อของหนานหนานไม่ว่าจะเป็นยังไงณตอนนี้เป็นปัจจุบันแล้วอะเขาก็จะดูแลนางเอกแล้วก็หนานหนานให้ดีแต่นางเอกอ่ะเขาดันหักอกพระเอกด้วยการที่บอกพระเอกว่า เธอกับฉันขอให้แยกกันตรงนี้ละกันเรื่องราวที่ผ่านมาที่มันเป็นแบบทำให้เธออาจจะเข้าใจผิดคิดไปว่าฉันน่ะตกลงยอมรับเธอแล้วอ่ะเป็นเพราะว่าเขาอ่ะคิดว่าพระเอกอ่ะเป็นพ่อของหนานหนานแต่ว่าพอพระเอกไปพูดอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นว่าเฮ้ยพระเอกไม่ใช่พ่อของหนาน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 เขามีปมเนาะพอเขาไปโรงเรียนอ่ะเขาก็คือถูกแบบเด็กๆที่โรงเรียนอ่ะล้อเนอะว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อทำให้เขาอ่ะต้องการที่จะเป็นแบบได้พ่อตัวจริงเท่านั้นต่อให้พระเอกจะเข้ากับทางหนานหนานได้แต่ก็ไม่ใช่พ่อตัวจริงเขาขอยุติความสัมพันธ์แค่ตอนนี้แล้วนางเอกก็เดินออกจากชีวิตของพระเอกเลย เฮ้ยคือจะบอกว่า EP หน้า แบบต้องลุ้นสุดๆไปเลยนะว่านางเอกอ่ะจะช่วยพระเอกออกมาจากในวังหลวงได้หรือเปล่า แล้วนางเอกอ่ะที่แบบตัดสินใจเดินออกจากชีวิตของพระเอกแล้วอ่ะเขาจะกลับมารักกันได้ยังไง เพราะว่าคือพระเอกอ่ะตามใจนางเอกสุดๆนะ แต่ว่านางเอกอ่ะกลับปฏิเสธความรักครั้งนี้นะ คือแบบว่า เศร้ามากที่แบบว่านางเอกอะไปปฏิเสธความรักของพระเอกเนาะต้องไปตามลุ้นกันต่อใน EP หน้านะ โอเค EP นี้ก็ยาวแล้วนะคะ ถ้ายังไงใครอยากฟังต่อ คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะคะ EP นี้นุชขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย เย้